สุขใจอิสานบ้านนามาแล้วครับ <laughs> เฮ็ด
ครับสวัสดีครับมาเด้อกินข้าว โอ้ยข้าวเช้าข้าวเช้า
เอาเมา
เด้อกินข้าวกินข้าว
โอ้โหกินข้าว
แซ่บคือเก่า
ข้าวเช้า ว่ายังไงทางนี้ แซ่บบ่
หมดว่ะ
ฮะ นี่ แซ่บๆคือเก่า อยู่ให้อยู่นาคือเก่าบ่ครับนี่ ฮะ
เก่า
แซ่บบ่ แอด
แซ่บเนาะ
ตำ อีหยังตำพริกอีหยัง
พี่ปลาทู
ปลาทูติ ไปวานแห
นี่อยู่คลองมื้อเช้านี่
โอ้
ย่างขามคลองไป
ใส่ซื้ออาหาร เห็นมาใส่หยัง
ว่าจะใส่กุ้งว่าจะเฮ็ด
ใส่กุ้งฝอยบ่
เอากุ้งฝอย
เบิ่งเลยครับมีผัก แจ่วปลาทู นี่ก็ต้มไก่ สุขใจตามภาษาเนาะ ข้าวเช้าเนาะ
เช้าครับข้าวเช้า
ข้าวเช้า9 โมง
9 โมง
9 โมง
มันหนาว
หนาวกินบ่ลงหรือจะจังไดบ่ทันหิว
บ่หิวเลยแล้วมันหนาวเนาะ
<laughs> แต่ว่าเมื่อคืนไม่ค่อยหนาวเนาะ
ช่วง ช่วงกลางคืนนี่อากาศบ่ค่อยเย็นนะถ้าหัวค่ำเย็น
ตื่น มาเมื่อคืนไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แต่เมา ได้ลุกบ้างหรอกลางคืนอ่ะ ลุกไหม
ลุก
ลุกทำอะไร
ลุกเล่น
แต่เมา
ลุกเล่นสิ
โอ้ยนั่นกลางวันนั่นนี่ยังมืดอยู่เลยเนี่ยแต่เมาเนี่ยโอ้ นี่ก็แฝดนะครับ อันนี้แฝดสุรินทร์ แฝดสุรินทร์ อันนี้แฝดร้อยเอ็ด มาเจอกันนี่หน้าตานี่ดู ทรงผมหน้าตานี่โอ้คล้ายกันเพียงแต่ว่า ดำกับขาวนิดหน่อย อายุก็ เท่ากันหรือเปล่าอายุ ใกล้เคียงเหรอ
ไปเรื่อง รู้ตีเลยอ่ะ
สูสี
เดี๋ยว
ไม่น่าเชื่อครับว่าแฝดคนละจังหวัดมีจริง
ผัดสากเนี่ยมันอยู่ริมเนี่ย
<laughs> พี่คมว่าจากกัน นานก็เลย ไม่เหมือนกัน อยู่คนละ
มันอยู่คนละจังหวัดว่ะ
จังหวัด
เพิ่งมาเจอกัน
เพิ่งเจอกัน
พักปากจากกันไป
<laughs>
ห่างกันมา40 ปีเลยบ่ <laughs> จะมาพอกันเนาะ
ครับ
ครับ
40 ปี โอ้ ก็ยังดี เนาะ
ที่พอกันอยู่
เป๊ะเลยครับเหมือนตราแบบ ประทับตราเลยปุ๊บเลย ตีพิมพ์มาเลย วันนี้วันที่19แล้ว อีก10 กว่าวันปีใหม่ เราปีใหม่อยู่นี่แหละ เนาะ หายจกเอียนมา หายจกเอียนฉลองปีใหม่เนาะเฮา ย่างเอียน <laughs> ปีใหม่ก็ไม่สนุกแล้ว อย่างเงี้ย
อยู่ตรงนี้แหละสนุกเนาะ ผมติงใหม่มารอง <laughs> เบ็ดเอาดักมาดักมาดังอ้อ <laughs> เขาทำใหม่เลยทำข้างบน
ไม่หรอ
เวลาที่ได้คุยกันก็คือ ตอนกินข้าวได้เสวนากัน เวลาทำงานก็
ไปไผไปมั่นแล้วเนื้อที่มันกว้างเนาะ16 ไร่ผมเจ้าผู้ใดอยู่ส่วนไหนแน่
สี่คนครับ
<laughs>
คือเขา เมื่อวานหายไปคนหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เพิ่งมา
โอ้ข่อยไป เลาะพื้นที่อยู่เนาะข่อยไปสำรวจพื้นที่ ว่าทางนี้วิ่งไปไส หม่องนี้มันไปหม่องใดมีหยังแน่ตัว เออเนาะ
เลยกลับมาคืน <laughs> ไปไม่ถึง
อืม
<laughs> ไม่ถึงบ้าน
เดี๋ยวก่อนสิพาเจ้าไปถือเนาะย่ามไปเนาะ
แม้แต่ปั๊มกินข้าวครับ <laughs> ได้ ปนครับ กินผัก
เราไปพายเรือเรา
ไม่
เนี่ยเรือเรากะละมังปูนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปไทย
นั่นแหละเราเอาไม้พายไปแล้วนะ
บอก
เอาไปข้ามไปฝั่งพุ่น
มันจะไปกลางม่องมั้ง
บ่
ครับอันนี้เป็นกลางม่อง กลางเราเป็นไล่ปลาเลยนะ ปลาขาวนะ
เอาเบิ้ง
เพิ่นบ่ได้เอาไว้ขามขึ้นเด้ เป็นกลางเราเป็นไล่เลยไล่เราเป็นเอาขึ้นเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาผายด้วย
เว้ย
เดี๋ยวชวนฟังด้วยนะ
ไปกับใครเนี่ยตัว
เอาขออนุญาต
บิล
พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
วัด
บิลเฮียเรา
แบบจะได้
อย่าลืมกดติดตามชมสุขใจอิสานบ้านนานะครับ
ถึงมัน
ชมแฝด คู่นี้นะครับต่อไปนะครับ
จะต่อยกันแล้วนะ ใครชนะ
เอาเมื่อหลังแลนตามกันก่อน
อ่ะ สวัสดีครับตะเมาสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อ่ะ <laughs>